โครงการ 9 ต่อ 10 ปฏิบัติบูชา สืบสาน รักษา ต่อยอด เพื่อพัฒนาชุมชน ประจำปี 2567 มีวัตถุประสงค์ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ตามพระราชปณิธานในการสืบสาน รักษา ต่อยอด ตามแนวพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ทรงพระราชทานแนวคิดและทฤษฎีอันมีคุณค่า และนับเป็นคุณูปการอันยิ่งใหญ่ ที่ครอบคลุมกระบวนการพัฒนาด้านต่างๆ ในการยกระดับคุณภาพชีวิตของประสบนิกรชาวไทยได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี 2564 โดยบูรณาการการทำงานร่วมกับภาคีทุกภาคส่วน ในการค้นหาและจัดประกวดหมู่บ้านที่ประสบความสำเร็จ จากการน้อมนำแนวพระราชดำริมาประยุกต์ใช้ ให้เป็นกลไกสร้างความยั่งยืน ให้เกิดความเข้มแข็งในชุมชน และสามารถเป็นต้นแบบความสำเร็จ 3 ด้าน ได้แก่ ด้านเศรษฐกิจ บ้านคลองสียัด หมู่ที่ 18 ตำบลท่าตะเกียบ อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทราได้ดำเนินชีวิตเน้นหลักของความพอเพียง ความพอประมาณ พึ่งพาตนเองได้ มีกิจกรรมลดรายจ่าย และเพิ่มรายได้ในครัวเรือน การนำสินค้าผลิตภัณฑ์เข้าไปขายบริเวณแหล่งท่องเที่ยวของหมู่บ้าน การปลูกผักไว้กินเองในครัวเรือน นำไปสู่การพึ่งพาตนเอง มีการรวมกลุ่มบริหารจัดการทุนในชุมชน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เช่น กลุ่มน้ำตกบ่อทราย วิสาหกิจชุมชน กลุ่มใส่ใจสวนไผ่ ท่องเที่ยวเชิงเกษตร และวิสาหกิจชุมชนบ้านสวนขวัญนรงค์ อำเภอท่าตะเกียบ
สวัสดีครับ ผมปณธร ล่ามแขกพัฒนาการจังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้มีความภูมิใจที่จะนำเสนอสองหมู่บ้านของเราที่เข้าร่วมการประกวดตามโครงการ 9 ต่อ 10 ปฏิบัติบูชา สืบสาน รักษา ต่อยอดเพื่อพัฒนาชุมชน ซึ่ง2หมู่บ้านของเรานั้นเป็นหนึ่งใน 2,000 กว่าหมู่บ้านจาก 3 จังหวัดที่เข้าร่วมการคัดเลือกเป็นสุดยอดในแต่ละด้านทั้ง 3 ด้านนะครับ ซึ่งพื้นที่ที่เข้าร่วมทั้งหมดก็คือจังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดระยอง แล้วก็จังหวัดนครนายก หมู่บ้านที่ได้รับรางวัลของอำเภอท่าตะเกียบทั้งสองหมู่บ้าน หมู่บ้านคลองศรียัด และหมู่บ้านสามพราน ซึ่งถือว่าเป็นต้นแบบ ในการน้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่ได้ทรงตั้ง ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนขึ้นมา ทำให้มีต้นแบบในการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้รวมทั้งศาสตร์พระราชา เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความสุข สามารถอยู่ในชุมชนกับครอบครัวได้อย่างอบอุ่นนะครับ
ครับผมนายอำนวยเกษตรศิลปกูลนะครับนายอำเภอท่าตะเกียบครับหมู่บ้านคลองศรียัดแห่งนี้นะครับเป็นหมู่บ้านที่ได้รับรางวัลโครงการ9 ต่อ 10 ปฏิบัติบูชา สืบสานรักษาต่อยอด เพื่อพัฒนาชุมชนในด้านเศรษฐกิจนะครับ หมู่บ้านนี้ได้มีทรัพยากรธรรมชาติในเรื่องการท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะครับ เขาจะมี คลองผ่านในหมู่บ้านนะครับ ในส่วนของทาง ราชการในส่วนของอำเภอเนี่ยทางเราก็ได้บูรณาการร่วมกับทาง ส่วนราชการทุกส่วนนะครับ เข้ามาช่วยกันบูรณาการส่งเสริมอาชีพในหมู่บ้านนี้นะครับ ให้เป็นหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ ตอนนี้ทางหมู่บ้านนี้เองก็มีกลุ่มหลากหลายที่เข้ามา ดำเนินการนะครับ ทั้งเรื่องปลูกผลไม้นะครับ เรื่องนำสิ่งที่มีอยู่ในหมู่บ้านทำเป็นแปรรูปนะครับ แล้วก็เป็นหมู่บ้านที่มีการท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดเนี่ยมีคนที่เข้ามาท่องเที่ยว ตรงนี้จำนวนมากนะครับ ในส่วนของอำเภอท่าตะเกียบเองเนี่ยนะครับ ตอนนี้อำเภอก็กำลังจะบูมในแหล่งท่องเที่ยวอ่างเก็บน้ำคลองศรียัดตรงนี้นะครับ ให้นักท่องเที่ยวรู้จักแล้วก็เข้ามาเที่ยว ตรงนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งนะครับ ที่จะเป็นอยู่ในเส้นทางท่องเที่ยวของอำเภอท่าตะเกียบ
ครับผมนายเนตรขันคำพัฒนาการอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าตะเกียบนะครับหลังจากที่ได้ รับมอบหมายหน้าที่ในเรื่องของการดำเนินการโครงการ9ต่อ10 ปฏิบัติบูชา สืบสานรักษาต่อยอดเพื่อพัฒนาชุมชนนะครับเราก็ได้มีการวางแผนโดยเริ่มต้นจากการเก็บข้อมูลศักยภาพของชุมชนนะครับและก็ในเรื่องของจุดเด่นนะครับจุดแข็งของชุมชนนี้นะครับซึ่งเราก็ได้เห็นว่าในการดำเนินการจัดการเรื่องท่องเที่ยวนะครับน้ำตกบ่อทรายใส่ใจสวนไผ่นะครับและก็วิสาหกิจอื่นนะครับที่มีอยู่ในชุมชนนี้ก็ถือว่าเป็นจุดแข็งของชุมชนแต่สิ่งหนึ่งที่พวกเราเห็นนี่ก็คือว่า ในการใช้ประโยชน์จากต้นน้ำนะครับโดยเฉพาะ เรื่องของน้ำตกบ่อทรายนะครับที่จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับสิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็จะเป็นปัญหาในอนาคตก็คือเรื่องของการจัดการขยะนะครับโดยเฉพาะตรงนี้เนี่ยเป็นแหล่งต้นน้ำนะครับของเขื่อนศรียัดที่จะส่งน้ำไปที่อำเภอสนามชัยเขตอำเภอพนมสารคามแล้วก็ไปที่จังหวัดชลบุรีนะครับก็เป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่นะครับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในเรื่องของขยะจึงเป็นเรื่องจำเป็นเราก็ได้นำหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับก็คือเรื่องของการระเบิดจากข้างในนะครับก็คือสิ่งต่างๆที่จะ ดำเนินการเนี่ยจะต้องมาจากความต้องการของพี่น้องประชาชนนะครับและอย่างที่สองในเรื่องของการจัดการ ทรัพยากรธรรมชาตินี่ต้องอาศัยเรื่องของธรรมชาติพึ่งธรรมชาตินะครับและสุดท้ายเองที่เป็นหัวใจสำคัญของการดำเนินงานก็คือ การรู้รักสามัคคีนะครับก็จะเกิดจากความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านนะครับและก็ ผู้ประกอบการและก็นักท่องเที่ยวที่จะมาท่องเที่ยว
สวัสดีครับผมนายมนูรันดาผู้ใหญ่บ้านบ้านคลองศรียัดหมู่ที่ 18 ตำบลท่าตะเกียบอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราครับแล้วก็ปัจจุบันเป็นประธาน กลุ่มน้ำตกบ่อทรายครับเริ่มแรกนะครับของน้ำตกบ่อทรายนะครับเกิดจากนะครับมีกลุ่มนักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยว พอมาเที่ยวแล้วทำให้เกิดขยะนะครับพอเกิดขยะ ทำให้ผมกับผู้ช่วยนะครับแลเห็นว่าเราต้องทำความสะอาดขยะเนื่องจากมันจะทำให้สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติจะหายไปนะครับพอผมมาทำความสะอาดขยะมากขึ้นทำให้มีนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีแม่ค้าที่เข้ามาขายของเพิ่มมากขึ้นท่านนายอำเภอก็เลยให้ มีการจัดการดูแลความ สงบเรียบร้อยในพื้นที่นะครับก็เลยเป็นการก่อตั้งนะครับกลุ่มน้ำตกบ่อทรายขึ้นมานะครับ ก็เนื่องจากชาวบ้านส่วนใหญ่ที่นี่นะครับมีอาชีพรับจ้างทั่วไปนะครับ เราก็เลยได้ชักชวนชาวบ้านนะครับมาขายของในน้ำตกบ่อทรายนะครับซึ่งรายได้ส่วนใหญ่นะครับ ที่เขาต้องไปรับจ้างหาเช้ากินค่ำนะครับพอเขามาขายของก็ทำให้ครอบครัวนะครับและลูกหลานนะครับก็มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับน้ำตกบ่อทรายนี้นะครับเป็น แหล่งน้ำนะครับที่เป็นต้นน้ำเลยนะครับที่ได้น้ำมาจากอ่างเก็บน้ำคลองสียัดนะครับให้ชาวบ้านที่ทำเกษตรกรรมนะครับ มันก็เลยเป็นผลดีทั้งสองฝ่ายนะครับกับคนระหว่างคนทำเกษตรกรรมแล้วก็ ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับเพื่อช่วยเหลือชุมชนครับ
ค่ะนางรัตดาสาธุชาติค่ะประธานวิสาหกิจใส่ใจสวนไผ่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรค่ะประวัติความเป็นมาของวิสาหกิจใส่ใจสวนไผ่นะคะเริ่มแรกเดิมที เราประกอบอาชีพการเกษตรนะคะก็เป็นพวกมันสำปะหลังมันไม่เหมาะกับพื้นที่นะคะแล้วก็ด้วยในอำเภอท่าตะเกียบของเรานะคะประสบปัญหาเรื่องช้างป่าพี่ก็เลยปรับเปลี่ยนเป็นการปลูกไผ่นะคะซึ่งเราก็ได้รับความรู้การให้การอบรมของพัฒนาชุมชนของอำเภอท่าตะเกียบนะคะและก็ได้ไปเรียนรู้ใน ศูนย์พัฒนาเขาหินซ้อนนะคะ เจ้าหน้าที่ของเกษตรอำเภอก็แนะนำให้ จดเป็นวิสาหกิจใส่ใจสวนไผ่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะ ซึ่งเราก็รวบรวมสมาชิกของเกษตรกรที่ปลูกไผ่ด้วยกัน และก็ ประชาชนในพื้นที่ของหมู่บ้านของเรานะคะ เข้ามารวมกันการบริการของวิสาหกิจใส่ใจสวนไผ่ของเราก็จะมีกางเต็นท์เล่นน้ำซุ้มเช่านะคะ เรือคายัก ห่วงยางเสื้อชูชีพ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะ ทำให้มีรายได้ให้กับสมาชิกในกลุ่มของเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ซุ้มของเรานะคะ เราก็ปลูกไผ่เป็นหลักอยู่แล้วนะคะ เราก็เอาไผ่ของเรานี่แหละลำไผ่ของเรามาทำเป็นซุ้มนั่งนะคะ ซึ่งก็จ้างสมาชิกของกลุ่มวิสาหกิจใส่ใจสวนไผ่ของเรานี่แหละ เพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับชุมชนเป็นอีกช่องทางหนึ่งค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อฝันเดือนนามสกุลดีงาม เป็นประธานวิสาหกิจบ้านสวนขวัญนรงค์ได้รับการส่งเสริมจากพัฒนาชุมชนของท่าตะเกียบ ก็มีการได้ปลูกโกโก้ทุเรียนและผลไม้หลากหลาย ปลูกแนวผสมผสาน แล้วก็พัฒนาโกโก้ เราก็ได้รับการยอมรับในการส่งออกของอเมริกากับเบลเยียม มาสนับสนุน โกโก้ก็เก็บผลสดมา เราก็มาแปรรูปคือการผ่าก่อนค่ะผ่าแล้วก็ฟักเอาเมล็ด แล้วเราก็เอาไปหมักลงถังหมัก 7 วัน หลังอีก 7 วัน เราก็เอาไปตาก พอมันได้รสชาติดีรสชาติที่หอม เราก็ตากอีก 7 วัน เราถึงเก็บเมล็ด พอเก็บเมล็ดเสร็จ เราก็เอาไปเลือกเมล็ดลีบ เราก็เอาได้เมล็ดสมบูรณ์ที่สุด เราก็ ทำการแพ็คและแปรรูปในการส่งต่อค่ะ
แต่ละกลุ่มมีการบริหารจัดการกลุ่มที่เป็นระบบ มีความสามัคคี เข้มแข็ง และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จึงมีการสร้างแหล่งท่องเที่ยวในชุมชน ให้นักท่องเที่ยวสามารถมาพักผ่อน คลายร้อน น้ำตกบ่อทราย เป็นน้ำตกที่ไหลมาจากอ่างเก็บน้ำคลองสียัด มีสายน้ำที่ใสและเย็น ไหลผ่านกอแก่ง แนวสันหิน ท่ามกลางธรรมชาติของป่า บ้านคลองสียัด มีไผ่ที่สามารถนำมาแปรรูปได้ ถือว่าเป็นการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชน มาใช้ให้เกิดประโยชน์ มีการนำไม้ไผ่มาแปรรูป ทำแคร่ไม้ไผ่ ทำซุ้มไม้ไผ่ และสะพานไม้ไผ่ ไว้เป็นจุดเช็คอิน การนำภูมิปัญญาชาวบ้าน พัฒนาสู่การเป็นแหล่งท่องเที่ยว และเป็นแหล่งเศรษฐกิจที่สำคัญของอำเภอท่าตะเกียบ ด้านสังคม บ้านสามเนิน หมู่ที่ 11 ตำบลหนองบัว อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง ได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักการทรงงาน องค์ความรู้ที่ได้จากการขยายผลของศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยการส่งเสริมให้ประชาชน ปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร รวมทั้งการดูแลความมั่นคงสังคมในด้านต่างๆ ให้มีความเข้มแข็ง สามารถดูแลความปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินของประชาชนในหมู่บ้านได้อย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางประภาปานิตยกุลพัฒนาการจังหวัดระยองสำหรับการทำงานที่ร่วม ขับเคลื่อนการดำเนินงานของบ้านสามเนินหมู่ที่ 11 ตำบลหนองบัว อำเภอบ้านค่ายนะคะในส่วนของงานพัฒนาชุมชนเราก็เน้นในเรื่องของการพัฒนาคน โดยเฉพาะการพัฒนาผ่านผู้นำชุมชนให้มีความเข้มแข็ง เพื่อที่ผู้นำชุมชนจะได้มีขีดความสามารถในการลงไปบริหารจัดการชุมชน โดยเฉพาะในลักษณะพิเศษของบ้านสามเนิน ซึ่งมีความหลากหลายของคน ซึ่งส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นแรงงานต่างด้าว หรือเป็นแรงงานแฝงที่เข้ามาในหมู่บ้าน ก็ทำให้การที่จะดูแลความสงบเรียบร้อยภายในหมู่บ้าน รวมถึงการสร้างความรักความสามัคคีในหมู่บ้านเนี่ยเป็นความยากและความท้าทายของผู้นำชุมชน ในการทำงานต่างๆ เราก็ได้สอดแทรกในเรื่องของการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อการสืบสานรักษาและต่อยอดศาสตร์ของพระราชาในการที่จะมาแก้ไขปัญหา แล้วก็สร้างความอยู่เย็นเป็นสุขของคนในชุมชนนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางธิดาทิพย์ลือทองจากพัฒนาการอำเภอบ้านค่ายค่ะ ในส่วนของบ้านสามเนินนะคะ หมู่ที่ 11 อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองนะคะ ก็เป็นหมู่บ้านนะคะที่เราส่งเข้าประกวดในด้านสังคมตามโครงการ 9 ต่อ 10 ปฏิบัติบูชา สืบสาน รักษาต่อยอด เพื่อพัฒนาชุมชนค่ะ ปัจจุบันนี้สังคมของหมู่บ้านสามเนินได้เปลี่ยนแปลงไป เนื่องจากว่ามีโรงงานเข้ามาตั้งในพื้นที่จำนวนมากนะคะ ก็เลยทำให้สังคมเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป เมื่อมีโรงงานเข้ามาตั้งนะคะ ก็ทำให้มีแรงงานเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ในจำนวนมากนะคะ ซึ่งเป็นทั้งแรงงานที่มาจากจังหวัดอื่น แล้วก็แรงงานที่มาจากต่างประเทศนะคะ ซึ่งเป็นต่างชาติ ปัญหาที่เกิดขึ้นตามมาก็คือปัญหาในเรื่องของการลักเล็กขโมยน้อยนะคะ ปัญหาของการทะเลาะวิวาท ปัญหาของเรื่องยาเสพติดนะคะ สิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นนะคะ ทางหมู่บ้านโดยผู้นำชุมชนเนี่ยนะคะ ก็ได้มาปรึกษาหารือกันว่าจะแก้ไขปัญหาสังคมนี้อย่างไรนะคะ ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะคะ ก็ได้ตกผลึกกันว่า ไม่มีวิธีการไหนที่จะแก้ไขได้ดีมากไปกว่าการนำศาสตร์พระราชา ก็คือหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะคะ ที่ว่าด้วยเรื่องของการเข้าใจเข้าถึงพัฒนาและหลักการรู้รักสามัคคีค่ะ โดยหมู่บ้านสามเนินนะคะ ได้รู้ตัวตนของเขาว่าตอนนี้บ้านของเขาเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างไรนะคะ ในส่วนของคำว่ารักนะคะ ก็คือเขาเนี่ยได้สร้างจิตสำนึกของประชาชนในหมู่บ้าน ได้รู้สึกว่ารักหวงแหนในหมู่บ้านของเขานะคะ คนที่เข้ามาอยู่จะต้องเคารพในกฎกติกานะคะ ในเรื่องของการแสวงหาองค์ความรู้ ถึงแม้จะไม่รู้ภาษาของคนต่างชาตินะคะ แต่เขาก็ใช้เทคโนโลยีค่ะ ศึกษาหาความรู้โดยการ Google Translate ในการแปลภาษานะคะ ซึ่งเขาก็ทำได้ดีมากๆเลยนะคะ ในการสื่อสารเพื่อที่จะลดปัญหาดังกล่าวนะคะ ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน เวลาเข้าไปพูดคุยนะคะ ก็จะสามารถสื่อสารกันได้ว่ากฎระเบียบของหมู่บ้านนี้เป็นอย่างไรนะคะ และคุณจะอยู่ในหมู่บ้านนี้อย่างไรนะคะ นี่คือสิ่งที่ผู้นำชุมชนนะคะ ใช้ในการแก้ไขปัญหานะคะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางพเยาธารวรรณจิตเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 11 บ้านสามเนินอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำหมู่บ้านเรานะคะจะมีบ้านวัดโรงเรียนโรงงานซึ่งชุมชนในหมู่บ้านเราจะมีประชากรทั้งหมด 1,250 คนแต่หมู่บ้านของเราจะมีประชากรแฝงเข้ามาเยอะค่ะก็จะมีเขมรลาวพม่าจีนนะคะซึ่งมาทำงานเกี่ยวกับเรื่องนิคมอุตสาหกรรมนะคะสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดระยองและสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองได้เข้ามาผลักดัน ส่งหมู่บ้านเราเข้าประกวดโครงการ 9 ต่อ 10 ปฏิบัติบูชา สืบสานรักษาต่อยอดซึ่งโครงการ 9 ต่อ 10 ของหมู่บ้านหมู่ 11 บ้านสามเนินเราทำเกี่ยวกับเรื่องด้านสังคมนะคะซึ่งจะมีการดูแลความรักษาความปลอดภัยให้กับชุมชนจากที่เราได้รับการประกวดได้อันดับหนึ่งนะคะเราก็ได้มีการขยายผลไปสู่ชุมชนอื่นหมู่บ้านอื่นทั้ง 11 หมู่บ้านโดยมีการรวบรวมกลุ่มชลบเพราะในแต่ละหมู่บ้านเขาจะมีชลบอยู่แล้วเราก็ได้ทำงานร่วมกันโดยมีการออกตรวจนะคะตรวจตราดูแลให้ความสงบของหมู่บ้านซึ่งเราได้รับความร่วมมือจากโรงงานนิคมอุตสาหกรรมนิคมอุตสาหกรรมโรจนะและผู้ที่เข้ามาอยู่อย่างเช่นหัวหน้าแคมป์คนงานนะคะเขาก็จะให้ความร่วมมือในเรื่องพวกนี้ทำให้หมู่บ้านเราได้รับความสงบจนถึงทุกวันนี้นะคะ
สวัสดีครับผมอดุล อัครเพชรไพศาลนะครับเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองของหมู่บ้านสามเนินหมู่ที่ 11 ตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองวันนี้มาพูดถึงวิถีชีวิตนะครับของชุมชนบ้านสามเนินของเรานะครับบ้านสามเนินของเรายัง คงยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมีการปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะครับที่เหลือเราก็นำไปขายตอนนี้นะครับเรามี ตลาดนัดชุมชนนะครับซึ่งเป็นตลาดนัดที่สร้างขึ้นเพื่อให้พี่น้องชาวบ้านเราที่ปลูกผักนะครับได้นำมาขายให้กับพี่น้อง ที่มาเป็นประชากรแฝงที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่ของเรานะครับเนื่องจากว่าพื้นที่ของเรานะครับเป็นพื้นที่ที่นอกจากบ้านวัดโรงเรียนนะครับยังมีนิคมอุตสาหกรรมต่างๆเข้ามาเกิดขึ้นในหมู่บ้านเรานะครับนอกจากนั้น ในหมู่บ้านเรานะครับยังมีวิถีชีวิตก็ยังเป็นเรื่องของเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นสวนยางพาราไร่สับปะรดนะครับที่ทุกบ้านจะต้องมีก็คือเกี่ยวกับเรื่องเกษตรผสมผสานนะครับอันนี้ก็คือเป็นวิถีชีวิตนะครับของหมู่บ้านสามเนินของเราครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุรเชษฐ์วงศ์ลิขิต ตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 11 และหัวหน้าชุดชรบหมู่ที่ 11 หมู่บ้านสามเนิน กระผมมีหน้าที่ดูแลและควบคุมชุดชรบหมู่ที่ 11 คอยสอดส่องดูแลเพื่อให้ชาวบ้านมีความสุขความสงบ และช่วยป้องกันเหตุร้ายต่างๆ ที่จะเกิดในหมู่บ้านได้ การออกตรวจของเราจะมีการออกตรวจทุกคืน จะต้องมีออกตรวจในพื้นที่ 1-2 ครั้งต่อเดือน การทำงานของเราจะคอยดูแลสอดส่องโรงเรียน หมู่บ้าน วัดเพื่อให้พื้นที่ทั้งหมดในหมู่ 11 และข้างเคียงได้รับความสงบสุขและปลอดภัย
ครับสวัสดีนะครับผมนายอรัญจันทองนะครับก็ตำแหน่งตอนนี้ก็เป็นผู้นำ อาสาพัฒนาชุมชนของตำบลหนองบัวนะครับหลังจากที่อายุเริ่มมากขึ้นนะครับก็ หันมาสนใจนะครับเกี่ยวกับการทำไร่ ทำสวนแล้วก็มามีเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับของในหลวงรัชกาลที่ 9 เข้ามานะครับก็เกิดความสนใจนะครับทางผู้ใหญ่นะครับท่านก็ได้ชักชวนให้เข้ามาเป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนนะครับของหมู่บ้านนะครับแล้วก็ได้รับการคัดเลือกนะครับให้เป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนระดับตำบลนะครับก็หลังจากนั้นนะครับก็ได้ไปรับความรู้จากพัฒนาชุมชนของอำเภอบ้านค่ายนะครับเวลาเราร่วมประชุมนะครับเขาก็ส่งเสริมให้มีกิจกรรมดีๆนะครับก็จึงนำมาพัฒนาในหมู่บ้านนะครับและบ้านของผมเองนะครับก็มีการปลูกผักปลูกพริกปลูกมะเขือนะครับแล้วก็แนะนำสู่เพื่อนบ้านนะครับเพราะว่าเป็นการลดรายจ่ายในครัวเรือนนะครับแล้วก็เพิ่มรายได้ที่เหลือก็แบ่งให้บ้านพี่บ้านน้องนะครับพวกญาติญาติได้รับประทานกัน
โครงการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครและชุดรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน เพื่อเป็นชุดรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้าน การเฝ้าระวังและผลักดันช้างป่า การแก้ไขปัญหาข้อพิพาทในพื้นที่ การตั้งด่านเวรยามในการดูแลความปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินของประชาชน และเป็นศูนย์เรียนรู้อาสาสมัคร และชุดรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านต้นแบบ เป็นจุดเรียนรู้ของอาสาสมัคร และชุดรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้าน ในอำเภอและจังหวัดต่างๆ โดยอาสาสมัครและชุดรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านบ้านสามเนิน เป็นครูขอในการถ่ายทอดองค์ความรู้และวิธีปฏิบัติให้แก่อาสาสมัคร และชุดรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้าน ในที่เข้าศึกษาดูงานในพื้นที่ และด้านสิ่งแวดล้อม บ้านสามพราน หมู่ที่ 25 ตำบลคลองตะเกรา อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรา บ้านสามพรานมีป่าชุมชน ขนาด 32 ไร่ ที่มีความอุดมสมบูรณ์ และมีพันไม้นานาชนิด ที่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชน ในการช่วยกันดูแลรักษา ซึ่งจะมีการช่วยกันปลูกป่าเป็นประจำทุกปี โดยเก็บเมล็ดพันธุ์บางส่วนจากป่าชุมชน มาเพาะพันธุ์ในโรงเรือนเพาะชำกล้าไม้ แล้วนำกลับไปปลูกเพิ่มในป่าชุมชน ส่วนหนึ่งแจกจ่ายให้กับคนในชุมชนไปปลูกในพื้นที่ของตนเอง เป็นการสร้างและเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับหมู่บ้าน และเป็นการปลูกจิตสำนึกให้คนรักและหวงแหนทรัพยากรป่าไม้อีกด้วย
สวัสดีครับ ผมนายเนตรขันคำพัฒนาการอำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทราการมีส่วนร่วมในหมู่บ้านสามพรานนะครับในโครงการ 9 ต่อ 10 ปฏิบัติบูชา สืบสานรักษาต่อยอด เพื่อพัฒนาชุมชนประจำปี 2567 โครงการที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าตะเกียบเรามาร่วมสนับสนุนกับพี่น้องประชาชนก็คือโครงการป่าครอบครัวสู่รั้วที่ปลอดภัยในหมู่บ้านนี้จุดแข็งของเขานะครับก็มีเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมนี่เป็นหลักโดยเฉพาะกิจกรรมในเรื่องของการทำป่าชุมชนนะครับซึ่งในการดำเนินงานมาตั้งแต่ปี 2559 นะครับในการฟื้นฟูป่าชุมชนก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดีจากทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับและก็เครือข่ายป่าชุมชน ในเขตรอยต่อ 5 จังหวัดนี้
สวัสดีครับ ผมนายวนคำแก้ว ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 25 บ้านสามพานตำบลคลองตะเกาอำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทราบ้านสามพานตั้งอยู่ในพื้นที่ติดเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนชาวบ้านส่วนใหญ่ก็จะประกอบอาชีพทางด้านการเกษตร ต่อมานะครับก็เกิดปัญหา เพราะว่าชุมชนเนี่ยอยู่ในติดเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ามีช้างออกมากัดกินทำลาย พืชไร่ ทำให้วิถีชีวิตของชาวบ้านเปลี่ยนไป หลังจากนั้น ผมก็ได้มีโอกาสไปดูงานที่ศูนย์พัฒนาเขาหินซ้อนไปเห็นแนวทาง ของในหลวงร.9นะครับท่านได้ทำไว้เป็นตัวอย่าง แล้วหันกลับมามองว่าเอ๊ะป่าข้างบ้านเราเนี่ยมันปล่อยรกร้างว่างเปล่าไม่เกิดประโยชน์ ก็เลยนำแนวของพระองค์ท่านเนี่ย มาประยุกต์ใช้ ว่าเรามาสร้างป่าครอบครัวดีกว่าเก็บเมล็ดพันธุ์จากป่าชุมชนก่อน เอามาเพาะที่เรือนเพาะชำหลังจากนั้นก็ เริ่มลงมือมาปลูกในที่ของตัวเองก่อน ก็ลงมือปลูกผักหวานป่า หลังจากปลูกผักหวานป่าแล้วเราก็นำพวกต้นแคซึ่งเป็นพืชระยะสั้นแล้วก็ชะอมซึ่งเป็นพืชระยะกลางส่วนผักหวานป่าเนี่ยเป็นพืชระยะยาว หลังจากทดลองปลูกได้1 ปีกว่าๆก็เกิดสำลิดผล ก็คิดโครงการป่าครอบครัวขึ้นโดยการขยายผล ให้ชาวบ้านอีก20 ครัวเรือน เพื่อเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารนำไปสู่การใช้ชีวิตร่วมกัน กับช้างป่าอย่างมีความสุข ขอบคุณครับ
ผมนายคานเตชะ เป็นประชากรของหมู่บ้าน25หมู่บ้านสามพรานเริ่มทำสวนมาแล้วตั้ง 3-4 ปี แล้วก็ได้รับ การสนับสนุนจากพัฒนาชุมชนอำเภอท่าตะเกียบให้มาเสริมในการปลูก ผลผลิตตอนนี้ที่ปลูกไว้อยู่ประมาณ5 ไร่ครับมี ทุเรียน แล้วก็มีมังคุด มีเงาะส้มโอทุกอย่างพวกดอกกระเจียวผัก ต่างๆมีอยู่ในสวนหมดครับ
โครงการป่าครอบครัวสู่รั้วที่ปลอดภัย เป็นการนำร่องทำเป็นตัวอย่างให้คนในชุมชน โดยการปลูกผักหวานป่าร่วมกับไม้พี่เลี้ยง ซึ่งต้นไม้ที่ใช้น้ำน้อย เช่น ต้นแค ฝาง ชะอม เป็นต้น รวมทั้งเพาะเห็ดและปลูกไม้เศรษฐกิจไว้หลังบ้าน เพื่อที่ชาวบ้านจะได้มีแหล่งอาหารของตนเอง โดยไม่ต้องออกไปหาเก็บในป่า เป็นการลดความเสี่ยงที่จะต้องเข้าไปเจอกับช้างป่าและการทำผิดกฎหมาย ทำให้ปลอดภัยจากสัตว์ป่าและภัยจากความแห้งแล้ง การสร้างจิตสำนึกให้กับคนในชุมชน ให้มีความรักและหวงแหนป่าชุมชน และช่วยกันดูแลรักษาและปกป้องทรัพยากรทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้มีความสมดุลและยั่งยืน ทั้ง3หมู่บ้านถือเป็นหมู่บ้านภายใต้โครงการ 9 ต่อ 10 ปฏิบัติบูชา สืบสาน รักษา ต่อยอด เพื่อพัฒนาชุมชน ประจำปี 2567 ที่ได้รับความรู้จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดฉะเชิงเทรา นำมาประยุกต์ใช้จนประสบความสำเร็จ สามารถเป็นหมู่บ้านต้นแบบในการน้อมนำพระราชดำริมาปฏิบัติเพื่อดำเนินเป็นวิถีชีวิต จนสามารถพัฒนาความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ชุมชนเข้มแข็ง และขยายผลสำเร็จไปยังหมู่บ้านอื่นๆต่อไป นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่พสกนิกรชาวไทย ที่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชปณิธานในการสืบสาน รักษา ต่อยอด ตามแนวพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในการส่งเสริมช่วยเหลือพสกนิกรชาวไทย ให้สามารถดำรงชีวิตตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมการเกษตร สร้างอาชีพให้แก่ประชาชน ส่งผลให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สามารถสร้างงาน สร้างรายได้ให้แก่ตนเองและครอบครัวนำมาซึ่งการดำรงชีวิตที่มั่นคง ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรอย่างยั่งยืนสืบไป